วันนี้มาดูบล็อก 20 โวลต์ยี่ห้อ KRESS แบรนด์เยอรมัน มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง 1. กระเป๋า เอาไว้ใส่ เครื่องมืออุปกรณ์ บล็อก เป็นผ้าแบบเกรดดี ยี่ห้อ KRESS แบรนด์เยอรมัน แล้วก็จะมีใบรับประกัน 1 ปี สินค้ารับประกัน 1 ปี เวลาลูกค้าซื้อไปก็กรอกข้อมูลแล้วครับ แล้วก็ส่งกลับเข้าบริษัท คู่มือพร้อมใช้งาน ดูตัวชิ้นงาน ชิ้นงานเนื้อแน่นสวยทน ประกอบด้วยแบบ 2 ก้อน บล็อก 22 มิล ลูกบล็อก 22 มิลแบบ 2 ก้อน แล้วก็จะมีแท่นชาร์จ สายไฟพร้อมใช้ ลูกค้าสามารถ เอาใส่แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้เลย เป็น แบตเตอรี่ 20 โวลต์ 40 มิลลิแอม เดี๋ยวผมลอง ใช้งานฟังเสียงดู เนื้องานแน่นสามารถซื้อติดรถติดบ้านขันล้อรถยนต์เวลาฉุกเฉิน ขันน็อตอุปกรณ์รถยนต์อะไรต่างๆเวลาฉุกเฉินเวลาใช้งานทนนานเป็นสินค้าแบรนด์เยอรมัน ถ้าสนใจลองเลือกดูที่เพจ BANGKHEN HARDWARE